เพตรานฤมิตโดนติงซีนนี้ CG อย่างโป๊ะ ไม่เนียนและลอยมาก ออกอากาศมาได้สองตอนก็มีประเด็นดราม่าให้ต้องปวดหัวซะแล้วสำหรับ ละครแฟนตาซีทะลุมิติข้ามภพเรื่องเด็ดความหวังหมู่บ้านของช่องเจ็ดอย่างเพตรานฤมิตที่ได้พระนางไม้ ภัทรเดชและมุกดานรินทร์รักมาประกบคู่กันอีกครั้งโดยประเด็นดราม่านี้มาจากชาวเน็ตจับผิด CG ซีนหนึ่งของละครที่มีฉากหลังเป็นแม่น้ำว่ามันดูไม่เนียนและลอยมากจริงๆโดยชาวเน็ตมองว่าฉากนี้ใช้ CG เป็นฉากหลังใช่ไหมทำไมมันดูเหมือน CG เลยและแอบลอยมากถ้าฉากนี้เป็น CG ก็ขอฝาก feedback ไปให้ทีมงานหน่อยเผื่อมีฉากหลังที่ใช้ CG อีกจะได้แก้ไขให้ดู real ขึ้น ในขณะที่คอมเมนต์อื่นๆก็มองไปในทิศทางเดียวกัน เช่น แม่น้ำลอยไปหน่อยมองออกขอติเลยดูดูอยู่มาเจอ CG ด้านหลังนางเอกตกใจมากว่าปล่อยผ่านมาได้ไง ฉากยืนริมน้ำพอจะเดาใจได้ว่าทีมงานอยากให้คนดูรู้ว่าบ้านอยู่ใกล้ริมน้ำ แต่เอาจริงถ้าทำแล้วลอยก็ไม่ต้องทำก็ได้มั้งงงบางฉากก็พอถูไถได้แต่ฉากริมน้ำคือบ่อได้เลย บางทีทำ CG ก็ต้องดูภาพองค์ประกอบรวมอีก เพราะฉากแรกที่มองออกนอกหน้าต่างคือตื่นเต้นเห็นภาพอดีตซีนต่อไปคือกระโดดออกจากเรือน ซีนนี้คือมีพื้นที่ไกลแม่น้ำมากเพราะคุณหลวงกำลังจะออกไปทำงานจะลงแพแต่วกกลับมาหน้าต่างห้องนางเอก พื้นที่เหลืออีกเยอะซีนต่อไปคือเดินไปกับคุณหลวงเห็นแม่น้ำ น้ำน้อยผิดกับซีนอื่นๆมันไม่จริงหลบมุมเอาดีกว่าเพราะความต่อเนื่องมันดูโดดโดดทำให้ไม่ใช่ภาพช่วงเวลา เดียวกันและเรือนแม่บัวกับเรือนนายแม่วาดบางทีก็ใช้มุมเดียวกันแค่เปลี่ยนองค์ประกอบฉากคนดูเดี๋ยวนี้เขาเหนน สระอาจะใช้เรือนสามโคกเรือนแอกเรือนบางบ่อก็น่าจะ fix ให้แต่ละคนแต่ละตัวละครไปเลยและอื่นๆ